สั้นไปไหนสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา Go Glow กันนะครับแหมห่างหายกันเป็นเนิ่นนานนะครับกับการอัปเดตสกินแคร์ของผมที่ผมใช้มาทุกๆวัน ก็อย่างที่เคยบอกเสมอนะครับว่าผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยนะครับหรือว่าจะเป็นผู้ชายแบบไหนก็แล้วแต่ก็ดูแลตัวเองกันได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมีสกินแคร์ตัวไหนมาแนะนำมาติดตามกันเลยครับ
อ่ะสวัสดีครับเปเป้นะครับวันนี้ Shorts to go นะครับวันนี้ผมไม่ได้พาไปเที่ยวไหน แต่วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสกินแคร์ที่ผมใช้แบบทุกๆวันนะครับว่ามีตัวไหนอะไรยังไงบ้างสำหรับในช่วงนี้ครับผมจะค่อนข้างแบบว่าหลงใหลนะครับกับแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์สกินแคร์ของเกาหลีนะครับที่ชื่อว่า COSRX นะครับซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการแบบว่าเติมเต็มผิวนะครับให้ผิวมีออร่ามีความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการแบบว่าผลัดเซลล์ผิวนะครับหรือว่าจะเป็นการดูแลรอยด่างดำอะไรต่างๆคือเขามีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยแต่หลักๆที่ผมใช้นะครับผมก็จะเน้นแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเติมความชุ่มชื้นเน้นความแบบว่าเป็นผิวเปล่งปลั่งมีออร่าอะไรแบบนั้นเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยผิวผมเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบมีความเรียบเนียนอะไรครับก็จะเป็นลักษณะแบบมีความหยาบๆมีรูขุมขนกว้างๆอะไรแบบนี้นะแต่ที่แน่ๆคือผมอะจะเน้นแบบว่าทำให้ผิวหน้าผมเนี่ยมันมีออร่าเสียมากกว่า อันเนี้ยคือผมได้มาเป็นกระเป๋าเป็นแบบว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับเป็น bag set นะครับซึ่งก็จะได้มาทั้งหมดเนี่ยสี่ชิ้นนะเอ่ออยู่ในกล่องแบบนี้นะจะได้ของแถมอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับซื้อช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะก็ที่ได้แถมมาเนี่ยก็จะเป็นไอ้ตัวนี้ The Ceramide นะครับ Ceramide Skin Barrier Moisturizer นะครับซึ่งก็เป็น Moisturizer ที่เขาเคลมว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราเนี่ยครับได้แบบยาวนานหลายชั่วโมงเลยครับเป็นสิบ สิบ ชั่วโมงเป็น สองร้อย ชั่วโมงว่าไปแบบนั้นเลยนะทีนี้ถ้าเราจะมาดูไอ้ตัวที่มันอยู่ในอ่าในกระเป๋าแบบนี้ครับมันอาจจะยังอยู่ในกล่องเนาะยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาให้ดูตรงนี้เลยข้างๆผมนะครับข้างขวาของผมนี่เองนี่นี่ ชุบชุบชุบสี่ตัวที่ผมใช้หลักๆของ COSRX นะครับต้องบอกเลยครับว่าผมเนี่ยเข้าวงการของ COSRX ด้วยตัวนี้ครับเป็น Six Peptide ครับก็จะเป็นน้ำตบที่แบบว่าช่วยทำให้ผิวหน้ามีความกระจ่างใสแต่ตัวที่โด่งดังของเขานี่นี่เลยนะครับคือตัวนี้น้ำตบปูปายานะครับ <laughs> ก็จะได้ปูปายาเนี่ยคือเขามารีวิวเอาไว้เนาะคือตัวนี้เป็น Advanced Snail นะครับจะเป็นเมือกหอยทากซึ่งเป็นน้ำตบอีกตัวหนึ่งที่ให้ความชุ่มชื้นล้ำลึกเข้าไปอีกนะแล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้เป็น Moisturizer ตัวที่ขายดีมากๆเช่นเดียวกันของ COSRX แล้วก็ให้ความแบบละมุนความชุ่มชื้นให้ความรู้สึกว่าเติมเต็มผิวให้ผิวของเราเนี่ยอุ้มน้ำอยู่ตลอดเวลาเป็นผิวสัมผัสที่แบบบางเบามากๆผมชอบสุดๆไปเลยอีกตัวหนึ่งที่เป็นกันแดดนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับการดูแลผิวนะครับและไอ้เจ้าตัวนี้ครับมันคือ Ultra Light Invisible Sunscreen ก็คือจะเป็นไอ้กันแดดตัวล่องหนครับล่องหนยังไงก็คือมันจะทำให้หน้าของเรานะครับมีความไบรท์ขึ้นแต่ไม่ขาวโดดไม่หน้าเทา ไม่ออกสีไม่ tone up มากจนเกินไป คือแบบเข้ากับผิวหน้าพอดีพอดีเลยคือเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบอ่าหรือว่าผู้ชายที่แบบว่าไม่อยากใช้กันแดดที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแต่งหน้ามาอะไรแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าตัว Invisible ตัวนี้คือโอ้โหสุดๆเลยครับเข้ากับคอนเซ็ปต์ของเขาไปเลย ทีนี้นอกจาก COSRX แล้วเนี่ยครับยังมีอะไรอีกที่ผมใช้นะครับมันก็จะเป็นพวก primer นะครับแล้วก็เป็นพวก บี บี Cream นะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะแป๊บนึงนะ <laughs> มันอยู่ตรงข้างหลังผมเนี่ยนะเดี๋ยว นี่ อ่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ COSRX แต่ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับนี่คือ primer ของ Intuit นะครับผมใช้มาหลายหลอดแล้วแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่า โคตรดีแล้วก็เป็นการเบลอผิวทำให้หน้า bright มีออร่าไปทั้งวี่ทั้งวันตอบโจทย์มากๆเลย อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ที่ผมจะใช้นะครับสำหรับเป็นสกินแคร์นะครับก็คือ บี บี ครีมของจุฬาเฮิร์บซึ่งจริงๆตัวตั้งต้นของเขาที่มาก่อนคือตัวไอตัวซองแดงหรือว่าตัวหลอดแดงคือครีมแตงโมใช่ไหมตัวนี้ก็คือใช้ดีอยู่แล้วแต่ว่าตัวนั้นผมว่ารู้สึกว่ามันแห้งแล้วมันก็จะ crack มากไปสักหน่อยนึงแต่ตัวเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกแบบอ่ามันเติมผิวให้ผิวมีออร่ามีความฉ่ำๆ glow glow ทั้งวันแล้วก็ไม่ crack แบบทาไปตรงไหนก็คือแบบมันจะไม่ไปกลางตามร่องจมูกอะไรต่างๆมันจะทำให้รู้สึกแบบมันเบาสบายผิวแต่ก็คือมีการปรับ tone up ขึ้นไปแบบ brighten up ไปหนึ่ง step ก็คือไม่ได้ขาววอกจนเกินไปแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับกันแดดได้อีกด้วยก็คือมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 นะครับ <laughs> ก็คือแบบป้องกันกันสุดๆไปเลยนะทีนี้พอจบพวกสกินแคร์แล้วผมก็จะมีแป้งนะครับก็จะเป็นแป้ง ก็จะเป็นแป้งที่แบบเป็นแป้งฝุ่นนะครับเป็นแป้ง translucent นะครับตัวนี้จะเป็นของ เอ็ม ที ไอ นะครับเป็นรุ่นของ Feel Perfect นะครับเป็นฝาทองแบบนี้นะครับเฉดสีก็คือไม่ได้มีอะไรครับก็จะเป็นผงแป้งสีออกอ่าเบจเบจสีทองทองนะครับซึ่งพอใช้เข้าไปแล้วเนี่ยคือน่าจะ matte ดีแล้วก็จะอ่าเขาเรียกว่ากลบความ glow แต่ก็ระหว่างวันเนี่ยหน้าเราจะผลิตความมันออกมาก็จะมีความ glow ที่แบบพอดีพอดีแล้วก็ไม่น่ามันครับผมทีนี้เรามาเริ่มบำรุงกันเลยดีกว่าครับตัวแรกที่ผมจะใช้ก็คือตัวนี้ครับ The Six Peptides นะครับของ COSRX เดี๋ยวผมจะไปอย่างไวๆครับแล้วก็จะแปะเอาไว้ในตะกร้าด้วยตัวนี้จะทำให้หน้าเราเนี่ยครับมีความกระจ่างใสนะครับผมกดหลายสเปรย์มากๆนะครับเออ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ เหมือนกับว่าเป็นการเตรียมผิวหน้าครับเตรียมผิวหน้าให้แบบพร้อมกับลงสกินแคร์ตัวต่อๆไปหรือคุณผู้หญิงนะครับที่แบบว่ามีการแต่งหน้านะครับเขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้แบบว่าผิวหน้าของเราเนี่ยครับเตรียมพร้อมนะครับที่จะก้าวสู่การแบบว่าไปสู่การแบบ makeup นะครับอืมแล้วก็แน่ๆแหละคือ มันช่วยของความแบบกระชับรูขุมขนนะครับให้มันรู้สึกแบบมีความกระจ่างใสมากขึ้นอะไรแบบนั้น อ่านี่ครับ เนี่ยนะ The Six Peptide นะครับ ลองไปดูได้ในตะกร้าครับ ผมจะแปะเอาไว้นะ ใช้ดีมากๆเลย มา ตัวต่อไปแบบเร็วๆนะครับ แต่ผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็น <laughs> เห็น Product นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวหอยทากนะครับ เมือกหอยทากตัว Advanced Snail นะครับ ตัวนี้ก็ดังมากๆ เขาเคลมว่าขายกันเป็นแบบว่าหลักแบบน่าจะเป็นหลักหมื่น unit ไหม ผมไม่แน่ใจนะ นี่มันจะมีความแบบจุ๊บๆนี่ใช้เยอะๆ ใช้ไปเลย นี่ครับ เมือกหอยทากมันจะเป็นงี้ มันจะมีความแบบเป็นใยแมงมุมแบบนี้ครับ <laughs> เออ ซึ่งเขาจะเนี่ยดูจากลักษณะของ texture เขาแล้วเนี่ยครับ มันมีความยืดหยุ่นสูงมาก แล้วก็มันให้ความชุ่มชื้นแบบเกินเบอร์ครับ <laughs> ถามว่าเกินเบอร์มันไม่ได้เกินเบอร์หรอก แต่ว่ามันดีมากๆครับ อืม ทาไปชโลมไป แบบนี้นะซูมเข้ามาใกล้ๆ <laughs> ก็จะเห็นริ้วรอยของผู้ชายวัย สี่สิบ บวกๆ <laughs> ผมก็ สี่สิบ กลางๆแล้วเนาะ <laughs> ดังนั้นก็ต้องดูแลเยอะๆหน่อยนะครับ หลายๆคนเห็นผมมาไลฟ์หน้า TikTok อะไรเงี้ยครับ ก็จะเห็นรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมาโหแต่งตัวนานจังเลยทาสกินแคร์เยอะจัง ต้องดูแลครับ อืม ถ้าเราไม่อยากแบบ อ่า ไปพึ่งมีดหมอ หรือว่าไปศัลยกรรมตกแต่งเลยนะครับ เราก็บำรุงเข้าไปครับ อืม อ่ะ ทีนี้เราก็ อ่า เราเอามือพัดโบกพัดโบกหน่อยนะ หรือถ้าเกิดใครมีพัดลมแบบมือถือนะครับ ก็สามารถเอามาเป่าให้มันซึมเข้าไปแบบไวขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย อ่า เนื้อ texture ของเขาเนี่ยครับ มันจะซึมได้เร็วอยู่แล้วนะ ดังนั้นก็เราแบบนั่งชิลๆไปก็ได้ อย่างตอนที่ผมมาไลฟ์สดเนี่ย ผมก็จะพูดคุยกับทุกๆคนไปด้วย แบบคนที่เขามาถามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้เวลาตรงนั้นอาจจะแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรใช่ไหม มาที่ตัวต่อไปครับ ผมก็จะใช้เป็นไอตัว Oil Free นะครับ Ultra Moisturizing Lotion ตัวนี้ ซึ่งเป็น อ่า Moisture ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิว เก็บความชุ่มชื้นแบบไว้ใต้ผิวได้เนิ่นนาน แล้วก็บางเบา แล้วก็มันเหมือนปุยเมฆครับ เนี่ย texture ของโลชั่นของเขาเนี่ย มันจะมีความแบบ นี่ เป็นแบบละมุนละมุนแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ มันจะเป็นความแบบขาวๆ นวลๆ ละมุนละมุนเลยนะ ก็ อ่า ผมใช้มาหลายขวดแล้ว แล้วก็อย่างผมเองเนี่ย ก็พออายุมากขึ้นเนี่ย ผิวเราก็จะมีความแบบว่า อืม ผิวแห้งนะครับ มากกว่าผิวมันอย่างแต่ก่อนนะครับ เราต้องเพิ่มเติม หรือคนที่ผิวมันก็ควรที่จะต้องใช้ moisture นะครับ เพราะ moisture เนี่ย มันจะช่วยแบบ control แบบว่าน้ำมันใต้ผิวครับ เออ ให้มันแบบว่าไม่เร่งผลิตความมันออกมาให้มากจนเกินไป การที่ผิวของเราผลิตแบบว่า อ่า ความมันออกมาเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือนกับแบบผิวเรามันขาดน้ำครับ เออ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยแบบเร่งผลิตออกมาแล้วมันแบบ มันดูแบบ อืม มันไม่โอเคอะ นึกออกไหม มันจะทำให้หน้าเราหมองนะครับ อืม นี่เลย ทาเข้าไป ขอซับเข้ามาใกล้ๆก่อน นี่ครับ ร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยตรงช่วงคางอ่ะที่มันแบบ แห้งๆช่วงนี้หน้าหนาว แล้วก็ผิวเราอาจจะแห้งนะครับรอบปากเนี่ยมันจะชอบแห้งเน้นครับ เน้นเข้าไป นะ ก็อย่าลืม ที่คอด้วยนะครับเหลือก็ปาดไปตามแขนตามตัวนะครับผิวเราจะรู้สึกชุ่มชื้นตลอดไปนะครับ อ่าทีนี้ก็จะมาถึงตัวที่เป็นตัว มอยเจอไรเซอร์ อีกตัวหนึ่งที่ผมอ่ะได้แถมมาตอนที่ผมซื้อช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใช่ไหมตัวนี้เป็น The Ceramide Skin Barrier Moisturizer นะครับใช้ดีมากคือเขาเคลมเอาไว้อยู่แล้วว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยครับได้แบบ โอ้โหเป็นสองร้อยชั่วโมงไหมที่เขาเคลมว่าแบบนั้นปะ <laughs> ทาไปเลยครับทาเยอะๆไม่ต้องไปแบบกลัวหมดนะครับ เขาแถมมาหลอดละสิบมิลลิลิตร แล้วแถมมาห้าหลอดอะแถมมาห้าสิบมิลลิลิตร คิดดูแล้วกัน หลอดจริงที่เขาขายเนี่ยแปดสิบมิลลิลิตร ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะ แต่เนี้ยแถมมา แถมมาก็ใช้ไปครับจัดให้ครับ จัดหนักๆเลย เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อหลอดใหญ่มาหรือว่าช่วง สิบสอง สิบสอง เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะรอดูโปรโมชั่นของ COSRX นะ COSRX มักจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆออกมาเสมอนะครับ อืมเพราะฉะนั้นแล้วก็คือ ผมเนี่ยรู้ว่าผมต้องซื้อช่วงไหนนะครับแต่หากใครที่อยากจะซื้อไปลองนะครับมาใช้ก่อนไม่ต้องรอช่วงแบบ สิบสอง สิบสอง หนึ่ง หนึ่ง อะไรเงี้ยครับก็กดในตะกร้าได้เลยนะผมปักเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วช่วงนี้ช่วง Payday อะไรต่างๆเนี่ยช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเขาก็จะมีโปรแบบน่ารักน่ารักออกมาแบบ ให้เรานะไปแบบ <laughs> ไปเสียเงินเสียทองกันแต่ก็คือได้สุขภาพกลับมาด้วยได้ผิวที่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากครับ ดีกว่าเอาเงินไปซื้ออย่างอื่น <laughs> ผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวสกินแคร์ที่เป็นบำรุงผิวนะครับตั้งแต่ต้นเป็นน้ำตบแล้วก็มาถึงเรื่องมอยเจอไรเซอร์ผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเติมน้ำเข้าผิวมากๆนะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในช่วง ที่แบบเราใช้ชีวิตกันไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของความขาวไอ้เรื่องของการลดเลือนริ้วรอยอะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมมองว่าการเติมน้ำให้ผิวเนี่ยครับสำคัญมากๆสำคัญมากกว่าโดยสำหรับผมเองนะเพราะว่าการที่ผิวเราเนี่ยครับมีน้ำเต็มเนี่ยครับมันก็จะช่วยให้ผิวอิ่มฟูอยู่แล้วนะและผิวหน้าที่มีสุขภาพนะครับมันก็จะทำให้ดูแบบไบรท์มีออร่ามันก็ทำให้เหมือนกับเป็นการแบบ brighten up อยู่แล้วไปในตัวอะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นการเปิดไฟให้ผิวให้คนหันมามองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเออถึงแม้ว่าจะผิวสองสีแต่มันดูแบบมีออร่าจังอะไรเงี้ยนะอืม อ่ะเดี๋ยวผมจะ close up ให้ดูใกล้ๆนะ นี่คือสภาพของผู้ชายอายุ สี่สิบสาม นะครับ <laughs> มันก็ จะประมาณนี้ แล้วก็กำลังจะ สี่สิบสี่ เร็วๆนี้ <laughs> นะครับ นี่แหละ เห็นว่าหน้าของผมเนี่ยก็จะมีริ้วรอยรูขุมขนกว้างนะครับ จมูกอะไรก็จะผ่านการบีบสิวเสี้ยนอะไรกันมาแบบหนักหนาสาหัสมากๆนะ ริ้วรอยก็มีตามวัยนะครับผม เออ แล้วก็แต่ก่อนผมมีสิวอักเสบเยอะมากนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ประมาณนี้แหละ <laughs> นะครับ ให้ได้ดีกว่านี้ก็คงจะต้องไปศัลยกรรมแล้วนะ แต่ก็คือไม่เอาดีกว่านะ ทีนี้เรามาสู่ขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับ ของการที่เราจะบำรุงเลยก็คือการป้องกันนะครับ ด้วยตัวนี้ครับ อ่า เป็นกันแดดล่องหนนะครับ ก็คือ Ultra Light Invisible Sunscreen ตัวนี้ของ อ่า ของเขาเนี่ยก็จะมีเป็น อ่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  <laughs> นะครับ ไม่รู้กี่บวกดูเอาแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นกันแดดตัวที่ขายดีมากๆของแบรนด์เขา แล้วผมบอกเลยผมใช้เยอะมากครับ ใช้เยอะจริงๆ นี่จะหมดแล้วนะ <laughs> ได้รู้ว่าผมใช้จริงๆ ผมไม่ได้มาโมเมครับ แต่ผมมีหลอดสำรองอยู่ ผมเลยไม่กลัวว่ามันจะหมดหรือจะยังไงนะ นี่ นี่ เยอะไหม <laughs> มา เดี๋ยวเรามาลงกันแดดกัน วอร์มก่อน ปุ๊บ โป๊ะเข้าไปเลยครับ ผมไม่ได้มาแบ่งซีกแบ่งภาคอะไรนะ ผมให้ดูไปเลยว่า ดูเอาละกัน นี่คือผมใช้กล้อง ไม่ใช่กล้องฟุ้งฟิ้งนะ ผมใช้กล้อง ดี เจ ไอ ครับ Action ไฟว์ Pro นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกล้องถ่ายงานแบบถ่ายไปวอล์กไปวิวไปไปรีวิวนู่นนี่นั่น นะ <laughs> ก็จะเป็นกล้องแนวแอคชั่นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยภาพมันจะไม่หลอกครับ ผมไม่ได้ผ่านแบบฟิลเตอร์ใน TikTok หรืออะไรยังไงนะครับ ให้เห็นกันไปเลยว่า มันวอกไหม ไล่คอไปด้วย ผมอาจจะบีบเยอะแต่ว่าผม คุ้มครับ เพราะว่าผม <laughs> ไล่ไปทั่วผิวตัวด้วยนะครับ ตรงคอคืออะไรก็จัดไปให้หมด มาให้ดูใกล้ๆว่าหลังจากที่ผมใช้เจ้ากันแดดนะครับ ไอตัวกันแดดล่องหนเนี่ยครับ ดูซิว่ามันล่องหนจริงไหมนะครับ จะสังเกตว่าเขาเน้นกันแดดนะครับ แล้วก็เน้นเป็นการแบบว่าเติมความแบบชุ่มชื้นให้กับผิวความมีออร่านะครับ แต่มันจะไม่ได้เป็นการแบบปรับสภาพผิวให้ดูแบบโดดออกมาว่าขาวโบ๊ะหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าก็ถือว่าเป็นการเผยผิวนะครับ เผยผิวที่แท้ทรูนะครับ ก็คือ ประมาณนี้แหละนะครับ มันไม่ได้แบบมาช่วยในการปกปิดหรือว่าทำให้หน้าเราขาวบึ้งออกมาอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ หรือใครที่แบบต้องการแบบ ให้เห็นผิวที่ของตัวเองที่แท้จริง หรือว่าผู้ชายที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเฮ้ยเราใช้สกินแคร์เราแบบมาดูแลตัวเองมากเกินไปไหมทำไมหน้าเทาจังเลยนะ ก็เหมาะสำหรับอะไรแนวๆนั้นนะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ หมดไปสำหรับ คอส อาร์ เอ็กซ์ นะครับที่ผมใช้ทั้งหมดนี้นะก็จะเริ่มจากตัวน้ำตบนะครับ six Peptide เนาะแล้วก็จะเป็นไอ้เจ้า อ่า Advanced Snail นะครับเมือกหอยทากเนาะแล้วก็จะเป็น Oil Free ตัวนี้ที่เป็น Moisturizer อ่าแล้วก็ต่อเนื่องด้วยตัว Moisturizer อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวอ่า Skin Barrier ที่มี Ceramide ในส่วนผสมนะครับที่ช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มฉ่ำแล้วก็ล็อกความแบบชุ่มฉ่ำใต้ผิวหนังของเราได้แบบยาวนานนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวกันแดดนะครับกันแดดที่จริงใจมากๆนะครับตัวนี้ ดีแจ่มสุดๆไปเลยนะครับแนะนำให้ใช้นะครับ แนะนำให้มีไว้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบให้แบบว่าหน้าขาวหน้าเทานะครับต้องมีนะครับ มาทีนี้เรามา ถึงขั้นตอนของการอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ อ่าช่วยในการปกปิดบางๆละกันนะก็ผมจะใช้เป็นตัว primer ของ Intuit แล้วก็เป็นจุฬาเฮิร์บตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Watermelon ทรี ดี Aura นะครับ Sun Guard ตัวนี้เลยที่ผมบอกว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่ crack บนผิวหน้าเวลาที่แบบเออเวลาที่มันแบบระหว่างวันหรืออะไรเงี้ยถ้าในระหว่างวันเนี่ยเราแค่แบบกระดาษซับมันแผ่นหนึ่งครับซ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 ับไปอ่ะเออมันก็จะไม่ crack ไม่แห้งครับแล้วก็มันจะดึงความมีออร่าในใต้ผิวเราออกมาได้อีกในระหว่างวันโดยที่ไม่ drop เลยดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้คือแป้งนะครับที่ผมจะใช้แค่ช่วงเช้าแค่นั้นเองมา เดี๋ยวเรามา <laughs> บรรเลงกันด้วย primer นะครับของ Intuit นี่ texture ของเขา เป็นแบบนี้มันจะเป็นสีออกสีเบจนะครับ ซึ่งก็ ไม่ออกสีแต่ช่วยในการปกปิดได้ บางๆนะครับ เน้นความเบลอรูขุมขนแล้วก็เน้นความมีออร่า นะครับช่วยให้หน้าเราดูมีความ bright นะครับแล้วก็คุมมันได้ดีด้วยในระหว่างวันดีมากๆสำหรับ Intuit ตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะ แมนแมนเตะบอลนี่ ใช้ได้นะครับอืมมาเรามา light light กันไป เบาๆครับเนื้อครีมจะให้ความรู้สึกแบบ มีความลื่นๆนะครับเหมือนเป็นอ่ากำมะหยี่ไหม <laughs> ผมบอกไม่ถูกแต่ว่ามันจะมีความเป็นฟิล์มๆเคลือบผิวเอาไว้แบบนั้นนะครับอืม อ่ะทีนี้เรามา close up ให้ดูใกล้ๆหลังจากที่ผมลงในตัว primer ของ Intuit เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะให้ความ เบลอๆนิดนึงนะครับไม่ได้แบบเบลออะไรมากมายนะแล้วก็ไม่ได้เน้นปกปิดอย่างที่ผมบอกไปแต่ที่แน่ๆคือ มันจะคุมมันครับระหว่างที่เราทาเราอาจจะรู้สึกมันลื่นๆนะครับแต่เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งที่มันซึมเข้ากับผิวไปแล้วเนี่ยครับมันก็จะ ทำหน้าที่ของมันได้ดีครับผมก็คือแบบมันจะคุมมันแบบนี้แล้วก็ช่วยให้หน้าของเราเนี่ยดูแบบมีออร่ามีความกระจ่างใสดีมากๆนี่คือผมใช้มาหลายหลอดแบบใช้มาเยอะมากๆจริงๆนะ เรามาต่อกันด้วยตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้าจุฬาเฮิร์บนะครับ Watermelon ทรี ดี Aura Sun Guard ตัวนี้ครับ ซึ่งก็จะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 เช่นเดียวกันก็คือแบบ โอ้โห จะปกป้องกันไปขนาดไหนนะ แต่ยิ่งปกป้องป้องกันเรื่องของกันแดดเนี่ย ผมว่าใช้ไปเถอะ นี่คือนะ คือใช้ไปเถอะนะ มันจะยิ่งดีนะครับ นี่คือ อ่า texture ของเขานะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีออกแบบสีเบจๆเหมือนกันนะ อันนี้ผมทาได้เยอะเลยนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นไอตัวที่เป็นซองแดงตัวที่เป็น อ่า ของครีมแตงโมอ่ะ ผมไม่กล้าทาที่จมูกนะ เพราะจมูกผมอ่ะเป็นรูๆครับ <laughs> ถ้าใช้ซองแดงแล้วมาทาที่จมูกแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่า <laughs> มันจะเป็นแบบเข้าไปฝังในรูสิวเซียนที่มันเคยที่เราเคยบีบมันออกมา ซึ่งมันจะน่าเกลียดครับ อืม อย่างที่ผมบอกผิวผมมันไม่ได้ดีครับ ค่อนข้างที่จะรูขุมขนกว้างครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า อ่า ไอ้เจ้าจุฬาเฮิร์บตัวนี้ครับ มันวอกไหม ถ้าซองแดงผมบอกเลยว่าวอกแล้ววอกมากๆ แต่เดี๋ยวดูตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเกลี่ยให้ดู มา เริ่ม เอาที่คอก่อนไลฟ์ไปก่อน ให้ดู อ่ะ ไลฟ์ที่คอไปแล้ว เห็นไหม คือถ้ามันจะขาววอกๆอ่ะ ก็คือถ้าเกิดไลฟ์ที่คอไปคอก็จะวอกเช่นเดียวกันนะ มา มาที่หน้าเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไลฟ์ซีกซ้ายให้ดูก่อน ลงมา อืม ทาไป ไลฟ์ไป อ่ะ เอาสักครึ่งหนึ่งไป เดี๋ยวค่อยทานี่ดีกว่า มาที่แก้มก่อน อ่ะ ผมให้ดูประมาณตรงนี้ก่อนนะ เทียบกับหน้าอีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เกลี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังเกลี่ยดูแบบ <laughs> ยังไม่ได้กลืนเข้าผิวเท่าไหร่อ่ะ ขอวนอีกหน่อยนึง จมูกอะไรก็ไล่ไปให้ทั่วๆนะครับ อ่า แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้เจ้า Watermelon ตัวนี้ครับ มันไม่มาแคลกตามร่องจมูก เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันไม่แคลกจริงไหมนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเกลี่ยให้ทั่วหน้าก่อน อ่า ประมาณนี้ เห็นไหม มันก็ถามว่ามันวอกไหม อ่ะให้ดู ดูแบบใกล้ๆนะ ซูมมา close up เข้าไป <laughs> ผมว่ามันก็เห็นไหม มันไม่ได้แบบทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความขาวพุ่งออกมา แต่ว่ามันจะช่วยในการแบบเติมผิวมากกว่าครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ย ร่องจมูกเห็นไหม มันไม่แคลกครับ แล้วก็มันไม่มาอุดตันตรงไอ้ตรงรูขุมขนตรงเนี่ย <laughs> ตรงจมูกของเราเนี่ยครับ ซึ่งผมว่ามันดีมากๆ อ่ะก็ถือว่าเสร็จสิ้นกันไปนะครับเกี่ยวกับสกินแคร์ที่ผมใช้ทั้งหมดของ COSRX แล้วก็จะเป็นไอ้เจ้า Primer ของ Intuit แล้วก็ ดี ดี Cream นะครับของจุฬาเฮิร์บนะครับก็ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ทั้งหมดเลยที่แน่ๆคือขั้นตอนสุดท้ายครับที่จะลืมไม่ได้ก็คือนั่นคือการที่เราจะต้องใช้แป้งฝุ่นนะครับมากลบความที่มันแบบว่าดูแบบมันฉ่ำๆ glow ๆแบบเนี้ยแต่จริงๆคือจะไม่ทาก็ได้จะไปออกแบบออกจากบ้านแบบนี้ไปเลยก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ผมมองว่าแบบนั้นแต่สำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดูฉ่ำ glow มากจนเกินไปเราก็อาจจะมาแบบเออเอาแป้งมาช่วยให้มันแบบดู matte ขึ้นแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย matte ก็คือไม่ได้แบบว่าหน้าแห้งไปเลยแต่ว่ามันก็จะแบบดูแบบมีออร่ามีความแบบอ่า glow glow อยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเซ็ตเข้าผิวสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวค่อยเติมแป้งแป๊บนึง อ่ะมาครับทีนี้เราก็มาปิดท้ายด้วยการ เติมแป้งนะครับก็จะเป็นแป้งของ เอ็ม ที ไอ นะครับ อ่าเป็นแป้งแบบ translucent นะครับเป็นแป้งไม่ออกสีซึ่งก็ จะเหมาะอีกอะเหมาะสำหรับ ผู้ชายนะครับที่แบบว่า อยากใช้แป้งแต่แบบว่า หน้าไม่ขาวไม่อะไรเงี้ยคือแค่ให้รู้สึกแบบ เหมือนแบบทำให้หน้ามัน matte ขึ้นแค่นั้นเพียงพอแล้วนะครับ ก็ทาไปให้ทั่วๆที่คอก็ต้องลงไปด้วยนะครับ ค่อยๆเกลี่ยแป้งไปตบไป ทั่วๆหน้านะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับและนี่ก็เป็น finish look นะครับของการดูแลตัวเองทั้งหมดของผมในหนึ่งวันนะครับตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยก็ว่าได้นะครับไม่ต้องเติมแป้งอีกแล้วก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับสามารถแบบแค่เอากระดาษซับมันนะครับซับหน้าเบาๆครับมันก็จะดึงความไบรท์ออกมาได้อีกในระหว่างวันหรือว่าทั้งวันในวันนั้นอะไรแบบนี้เนาะก็ทั้งหมดนี้ก็คือ Skincare routine อัปเดตล่าสุดของเปเป้นะครับกับ COSRX แล้วก็ Primer ของ Intuit บวกกับไอ้เจ้าตัว Watermelon นะครับของจุฬาเฮิร์บและปิดท้ายด้วยแป้งนะครับของ เอ็ม ที ไอ ซึ่งเป็นแป้ง Translucent ในรุ่น Feel Perfect นะครับก็เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็ลองไปดูก็ได้ครับว่าตัวไหนน่าสนใจอันไหนที่มันน่าจะเหมาะกับคุณนะครับแต่โดยทั้งหมดแล้วเนี่ยครับผมบอกเลยว่าเหมาะกับทุกคนครับคือใครก็ได้ที่อยากดูแลตัวเองนี่คือสามารถใช้ได้เลือกหามาใช้ได้หมดเลยนะครับงั้นวันนี้ผมก็ขอฝากไว้แล้วกันสำหรับ Skincare Routine Update ของผมนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเดี๋ยววันหลังผมจะมาอัปเดตหากมีอะไรใหม่ๆมี product ตัวใหม่ๆมี Skincare ตัวไหนที่น่าสนใจผมจะเอามาพูดให้ฟังแล้วก็จะมาอัปเดตกันต่อไปวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย